ข้อ สิบแปด นะครับ เป็นเรื่องอตัวแปรสุ่มและการแจกแจงความน่าจะเป็น อยู่ในม หก บทสุดท้ายเลยนะครับ เขาบอกว่าโรงงานสบู่ผลิตสบู่โดยใส่กล่องละ หนึ่ง ก้อน เกิดข้อผิดพลาด โดยจะมีบางกล่องที่ไม่ได้รับไม่ได้บรรจุสบู่นะเป็นกล่องเปล่า ความน่าจะเป็นที่จะเจอกล่องเปล่าก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะฮะ เขาบอกว่าถ้าสมคิดสุ่มซื้อสบู่ สิบ กล่อง ความน่าจะเป็นที่จะได้กล่องที่ไม่มีสบู่น้อยกว่า สอง กล่อง เท่ากับข้อใด อ่ะเรามาดูตรงนี้ก่อนนะ ความสนใจของเราคืออะไรอ่ะความสนใจคืออ่ะเราสนใจกล่องที่ไม่ได้บรรจุสบู่เนาะเราสนใจอันนี้ เราก็ให้อันเนี้ยเป็น P โอเคไหมฮะ P ตัวเล็กนะ ความสนใจของเราคือ ศูนย์จุดศูนย์สอง คืออะไรฮะ มันคือความน่าจะเป็นของสิ่งที่เราสนใจนะครับ มีค่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ดังนั้นฝั่งตรงข้ามก็คือความน่าจะเป็นของสิ่งที่ไม่สนใจ มันก็คือเอา หนึ่ง ตั้งใช่ไหมครับ แล้วก็ลบด้วย p ซึ่งมันก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าแปด ดังนั้นเราจะมีความน่าจะเป็น สอง ส่วน ส่วนแรกก็คือกล่องที่ไม่มีสบู่ อีกส่วนหนึ่งก็คือกล่องที่มีสบู่ ทันไหมครับ นะมันจะมีความน่าจะเป็น สอง ส่วน ถ้าเกิดความน่าจะเป็นมันเป็น สอง ส่วนแบบนี้นะฮะ เราก็เดาก่อนเลยว่ามันจะเป็นไปในเรื่องของการแจกแจงแบบทวินาม เขาบอกว่าถ้าสมคิดเนี่ยสุ่มซื้อสบู่ สิบ กล่อง นี่คือการทดลอง สิบ ครั้ง แสดงว่า สิบ นี้ก็คือ n นั่นเอง <coughs> โอเคไหมฮะ <coughs> ดังนั้นเขาสนใจสิ่งที่กล่องที่ไม่มีสบู่น้อยกว่า สอง กล่องนะครับ ถ้าเราเขียนเป็นรูปของความน่าจะเป็นก็คือ P ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวแปรสุ่มที่เราสนใจคือ คืออะไรฮะ เราสนใจความไม่มีสบู่ใช่ไหม ไม่มีสบู่ศูนย์กล่อง เราจะให้ตัวนี้เป็นศูนย์กับอีกอันนึงก็คือความน่าจะเป็นของสิ่งที่เราสนใจคือไม่มีสบู่หนึ่งกล่องนะฮะ ซึ่งมันอาจจะเกิดได้หลายแบบ ดังนั้นสิ่งที่น้องๆจะต้องหาก็คือความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มที่จะเกิดการไม่มีสบู่ศูนย์กล่อง กับการไม่มีสบู่หนึ่งกล่อง เอาละนะครูก็ขออธิบายโดยแจกแจงออกมาให้ดูตามตารางข้างล่างตัวนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ข้อสอบเขาไม่ได้ให้มานะ อันนี้ครูก๊อบทำมาให้ดูให้เห็นภาพ ก่อนจะดูตัวเลขข้างล่างเดี๋ยวน้องๆมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตารางนี้คือ แนวนอนนะฮะ ก็คือหนึ่งถึงสิบเนี่ย ก็คือจำนวนกล่องนะ มันคือเหตุการณ์กล่องนะครับ กล่องที่หนึ่ง กล่องที่สอง กล่องที่สาม กล่องที่สี่ ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงกล่องที่สิบนะครับ ครูก๊อบจะแบ่งเหตุการณ์ให้ดูเป็นกรณีนะ น้องๆมาดูกรณีที่หนึ่งนะครับ กรณีที่หนึ่ง ถ้าสมมุติว่าสมคิด ซื้อสบู่สิบกล่อง มันเป็นไปได้อย่างนี้ครับน้องๆ กล่องที่หนึ่งเขาอาจจะไม่ได้สบู่ เห็นไหม ซึ่งความน่าจะเป็นที่เขาจะไม่ได้สบู่มันคือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ทันไหมฮะ ส่วนกล่องที่สองเขาต้องได้สบู่เนาะ โอกาสหรือความน่าจะเป็นที่จะได้สบู่คือ ศูนย์จุดเก้าแปด ทันไหม พอกล่องที่สามเนี่ยเขาอาจจะได้สบู่ก็คือ ศูนย์จุดเก้าแปด ได้สบู่หมดเลยนะอ่ะนี่คือที่เหลือคือเขาได้สบู่หมดเลย เพราะว่าครูก๊อบกำลังสนใจเหตุการณ์ที่เขาไม่ได้สบู่หนึ่งกล่องนะครับอ่ะครูก๊อบเขียนไปเลยเนาะที่เหลือคือได้สบู่หมดเลยนะฮะเพราะว่าไม่ได้สบู่ไปแล้วคือกล่องแรกทันไหมดังนั้นถ้าเราอ่ะสุ่มครบสิบกล่องนะเหตุการณ์ที่หนึ่งเนี่ยกรณีที่หนึ่งเนี่ยสุ่มครบสิบกล่อง เราก็จะคำนวณความน่าจะเป็นของการสุ่มครั้งนี้โดยการเอาความน่าจะเป็นที่ไม่ได้สบู่กับได้สบู่ทั้งหมดมาคูณกัน ดังนั้นน้องๆจะเห็นว่าไม่ได้สบู่มันคือ ศูนย์จุดศูนย์สอง มีแค่ก้อนกล่องเดียวก็คือยกกำลังหนึ่งกับความน่าจะเป็นที่ได้สบู่คือ ศูนย์จุดเก้าแปด มีทั้งหมด เก้ากล่อง ข้อสังเกตคือ หนึ่ง กับ เก้า รวมกันต้องครบ สิบ กล่องนะครับ เพราะว่ามันมีกล่องหนึ่งได้และที่เหลือไม่ได้ เอ๊ะ กล่องหนึ่งไม่ได้ที่เหลือได้ โอเคนะ ครูก๊อบก็จะทำให้ดูเป็นแบบนี้ ในกรณีที่หนึ่งก็คือลองนับดูว่าถ้ากล่องที่ไม่ได้สบู่คือกล่องแรก มันก็จะมีความน่าจะเป็นออกมาท้ายบรรทัดแบบนี้ และมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกหลายๆเหตุการณ์ก็ได้ เช่น กรณีที่สอง มาดูกันครับ กรณีที่สองเนี่ยอาจจะไม่ได้สบู่ในกล่องที่สอง แต่ที่เหลือได้สบู่หมดเลยนะครับ มันก็ไม่เหมือนกับกรณีที่หนึ่งเห็นไหมล่ะ เพราะกรณีที่หนึ่งคือไม่ได้สบู่ในตำแหน่งแรก แต่พอกรณีที่สองไม่ได้สบู่ในกล่องที่สองนะครับ มันก็เหมือนกับการนับแบบมีลำดับอะเนาะ ทีนี้รวมเหตุการณ์ออกมาแล้วมันก็จะได้เลขท้ายบรรทัดเหมือนกัน แต่เลขท้ายบรรทัดมันไม่ได้บอกว่าไม่ได้สบู่ตรงไหน เห็นไหมครูก๊อบก็เลยแจกแจงให้ดู ต่อมาเป็นไปได้ไหมว่าในกรณีที่สามเราไม่ได้สบู่ตรงกล่องที่สามมันก็ถือว่าไม่เหมือนหนึ่งกับสองเห็นไหมไม่เหมือนกรณีหนึ่งกับสองแต่คำนวณมาท้ายบรรทัดมันก็จะได้ความน่าจะเป็นคล้ายๆกันโอเคไหมครับ สุดท้ายครูก๊อบจะอธิบายตรงกรณีที่สี่ก็คือ สมมุติว่าไม่ได้สบู่ในกล่องที่สี่กล่องอื่นๆได้สบู่หมดเลย ความน่าจะเป็นคูณกันออกมาก็จะเหมือนกันคำถามคือครูก๊อบต้องเขียนอย่างนี้ไปถึงเมื่อไหร่ <laughs> ไปถึงเมื่อไหร่ มันขึ้นอยู่กับอะไรฮะ เราจะเขียนถึงเมื่อไหร่ มันขึ้นอยู่กับอะไร มันขึ้นอยู่กับว่าจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดตรงนี้มีกี่เหตุการณ์ที่มันจะเป็นไปได้ มันมีกี่กรณีที่เป็นไปได้ กรณีที่หนึ่งถือว่ากล่องแรกไม่ได้สบู่ กรณีที่สองถือว่ากล่องที่สองไม่ได้สบู่ไล่ไปเรื่อยๆ แต่มันคือการไม่ได้สบู่เพียงกล่องเดียวทั้งสิ้น ฟังอีกทีนะ ทั้งหมดเนี้ย ทั้งตารางเนี้ย มันคือการไม่ได้สบู่เพียงกล่องเดียวทั้งสิ้น แต่มันจะเกิดเหตุการณ์แบบไหนเป็นไปได้กี่วิธี มันก็คือ สิบ กล่องเลือกหนึ่งกล่องเกิดได้กี่แบบ ถูกไหม ทั้งหมดนี้มันคือจำนวนวิธี ซึ่งมันจะมีเท่าไหร่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าการเลือกหนึ่งกล่องจากสิบกล่องมันเกิดกี่วิธีล่ะ อ่า สิบ ซี หนึ่ง นะครับ มันก็จะเกิดจำนวนกรณีเท่านั้นครั้ง ซึ่งจำนวนวิธีเหล่านี้มันจะมีความน่าจะเป็นที่สนใจกับไม่สนใจออกมาเหมือนกันหมด ดังนั้นถ้าครูก๊อบจับทุกกรณีบวกกัน มันก็เหมือนเอาจำนวนวิธีคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง กำลังหนึ่ง นะฮะ แล้วก็คูณกับ ศูนย์จุดเก้าแปด กำลังเก้า พอเข้าใจไหมอ่า มันก็จะได้ตัวเลขแบบนี้ออกมานะครับ คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง กำลังหนึ่ง กับ ศูนย์จุดเก้าแปด กำลังเก้า ที่มาของตัวเลขชุดนี้เกิดจากตารางนี้แหละครับ ที่ครูก๊อบพยายามจะบอกว่า การที่เราจะให้เขาไม่ได้สบู่หนึ่งกล่อง มันมีหลายแบบ เราจะให้เขาไม่ได้กล่องที่หนึ่ง กล่องที่สอง กล่องที่สาม ก็นับไป กี่กรณีก็ขึ้นอยู่กับว่า สิบ กล่องเนี่ยมีวิธีการเลือกหนึ่งกล่องกี่แบบ ทันไหมครับ อันนี้คือกรณีที่ไม่ได้สบู่หนึ่งกล่อง ต่อมา ถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งอ่ะอันนี้คือการที่ ไม่มีกล่องไหนที่ไม่มีสบู่เลย เขาเรียกว่าอะไร ได้กล่องที่ไม่มีสบู่ ศูนย์กล่อง นั่นแปลว่าทุกกล่องคือ ศูนย์จุดเก้าแปด หมดเลย ไม่มีกล่องไหนเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง เพราะอะไรฮะ เพราะว่าการได้สบู่ศูนย์กล่อง นะครับ มันก็คือที่เหลือต้องเป็น ศูนย์จุดเก้าแปด คือได้สบู่ เนาะ ซึ่งถ้าเรานับเป็นความน่าจะเป็นออกมา มันก็จะอยู่ในรูปของ ศูนย์จุดศูนย์สอง กำลังศูนย์ เพราะว่ามันไม่มีกล่องที่ไม่ได้สบู่เลย คูณกับ ศูนย์จุดเก้าแปด ยกกำลังสิบ นะครับ ประมาณนี้เลย นะฮะ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ถามว่า อ่ะ แล้วมันจะมีกรณีกี่อัน กรณีที่จะเกิดขึ้นมันจะกี่กรณีครับน้องๆ มันคือ สิบ กล่อง แล้ว อ่า ไม่หยิบเลย ไม่หยิบกล่องที่ไม่มีสบู่เลย สิบ ซี ศูนย์ นะฮะ อ่า สิบ ซี ศูนย์ แล้วก็คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ยกกำลังศูนย์ แล้วก็คูณกับ ศูนย์จุดเก้าแปด ยกกำลังสิบ นี่ก็คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ หยิบแล้วไม่มีกล่องไหนที่ไม่มีสบู่นะ ไม่มีสบู่ศูนย์กล่องกับไม่มีสบู่หนึ่งกล่องเป็นอย่างนี้ นะฮะ ซึ่งถ้าทำอย่างเงี้ยไม่ทันกินหรอกครับน้องๆ มันก็เลยต้องใช้สูตร สูตรของการแจกแจงแบบความน่าจะเป็นแบบทวินามก็คืออะไรฮะ ความน่าจะเป็นของสิ่งที่เราสนใจ นะ ความน่าจะเป็นของสิ่งที่เราสนใจคือ x เนี่ยคือตัวแปรสุ่มที่เราสนใจนะครับ ให้มีค่าน้อยกว่าสอง มันก็คือความน่าจะเป็นที่เกิด การไม่ได้สบู่ศูนย์กล่อง กับความน่าจะเป็นที่เกิดการได้สบู่หนึ่งกล่อง ซึ่งมันก็คืออะไรฮะ สิบ ซี ศูนย์ นะฮะ แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์สอง กำลังศูนย์ แล้วก็ ศูนย์จุดเก้าแปด ยกกำลังสิบ บวกกับอะไรครับ ตัวนี้ก็คือ สิบ ซี หนึ่ง นะฮะ แล้วก็คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วก็ยกกำลังหนึ่ง แล้วก็คูณกับ ศูนย์จุดเก้าแปด กำลังเก้า นะฮะ เราก็จะได้ตัวเลขแบบนี้ออกมา ซึ่งพอคิดออกมาแล้วก็ สิบ ซี ศูนย์ น้องๆต้องรู้ว่าได้อะไรฮะ ได้หนึ่ง จำไว้เนาะ เอ็น ซี ศูนย์ กับ เอ็น ซี เอ็น มันได้หนึ่งทั้งคู่ ศูนย์จุดศูนย์สอง กำลังศูนย์มันก็ได้หนึ่ง นะครับ มันก็จะเหลือแค่ ศูนย์จุดเก้าแปด ยกกำลังสิบ พอมาชุดหลังก็จะเป็นอะไรฮะ สิบ ซี หนึ่ง มันคือ สิบ นะครับ แล้วก็คูณกับ ศูนย์จุดเก้าแปด ยกกำลังเก้า แล้วก็คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะฮะ ได้แค่นี้ นี่ก็คือความน่าจะเป็นที่ จะได้ กล่องที่ไม่มีสบู่ น้อยกว่าสองกล่อง ก็เอาสองอันนี้บวกกัน ซึ่งถ้าจะคิดเลขต่อมันก็คิดได้แหละ แต่ choice มันมาทรงนี้อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องคิด ไปดู choice กันเนาะ จุดเก้าแปดกำลังสิบอ่ะหนึ่งกับหนึ่งไม่ต้องแล้วนะ เหลือแค่นี้จุดเก้าแปดกำลังสิบแล้วก็สิบ แล้วก็จุดเก้าแปดกำลังเก้าแล้วศูนย์จุดศูนย์สองไปหากันครับ อ่ามันก็คือ choice ที่สามอย่างนี้นะ เรียบร้อยทันไหมครับ นะฮะซึ่งหลายคนเปิดมาก็เข้าสูตรเลยแล้วก็ตอบเลยก็ได้นะแต่ว่าอันนี้ครูก๊อบตั้งใจอธิบาย detail ให้ฟังว่ามันเป็นยังไง การสุ่มสบู่สิบกล่อง และความน่าจะเป็นที่อ่ามันจะไม่ได้สบู่ น้อยกว่าสองกล่อง ก็ตอบ choice ที่สาม โอเคนะฮะก็ลองพิจารณาลองทำความเข้าใจดูครูก็พยายามไม่อิงกับทฤษฎีอะไรมากมายแต่ว่าพยายามอธิบายด้วยหลักการตามความเข้าใจแต่เวลาสอบก็ไม่แนะนำให้แจกแจงอย่างนี้ทีนี้มันจะมีภาพแบบนี้อยู่ในหัวอยู่แล้ว น้องๆก็แค่ทำตามความเข้าใจคือใช้สูตรนั่นแหละแต่ใช้อย่างเข้าใจโอเคไหม นะฮะ เอ่อข้อนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับของแต่ละคนจะได้ข้อสอบชุดไหนมานะครับอย่างข้อนี้ ครูก๊อบก็ได้ชุดนี้มา มันก็จะเป็น choice แบบหนึ่งแต่ครูก๊อบไปเห็นมาว่ามันมี choice ลักษณะอื่นด้วยนะ น้องๆก็ไม่ต้องตกใจคำถามมันเหมือนกันแต่ว่าเขาเปลี่ยน choice เพื่อให้คนนั่งข้างๆกันลอกกันไม่ได้ นะครับก็เลยอาจจะมีตัวเลขแตกต่างกันจากนี้นิดนึงก็ลองคิดเลขดูนิดนึงโอเคนะครับมีคำถามมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ฝากถามกันเข้ามาได้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับข้อนี้จบแล้วสวัสดีครับ